ครับผมกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมดัง LUMIAIR นะครับตัวตึงพระรามสิบนะครับเอ้ย จี เอ็ม อะไรครับเนี่ยเอาเฮ้ย เฮ้ยจะเข้าเกมแล้ว จี เอ็ม ครับ เอาเฮ้ยแล้วทำไมมันมา โอ้คนอื่นเขาเดินป้อเลยโอ้ จี เอ็ม มันบั๊กโอ้ โอ้ดูเซิร์ฟดิครับ จี เอ็ม แกดูเลยนะครับในคลิปนี้นะครับผมพี่มาเล่นช้างในตำแหน่งของ support นะครับผมก็มีน้องคนหนึ่งขอมานะครับผม ก็ยอมรับตามตรงเลยนะว่าเพราะผมเนี่ยไม่ใช่ main sup นะครับเพราะผมเล่น sup ไม่เป็นนะ โอเคตอนนี้กูออกไปนะครับได้มาหนึ่ง kill นะครับผมสำหรับทีมกูนะครับผมก็มาดิครับ ทูเลนมาดิครับพี่ออกเกมมาพี่ก็ยังโหดเหมือนเดิมเป็นไงปะโทนะครับผม โอเคออกเป็นรองเท้าเกาะนะครับสำหรับเกมนี้ นะครับผมรู้จักทรงแล้วเนี่ยต้นเกมเราจะค่อนข้างโหดนะครับผม แต่พอหลังเกมเนี่ยก็น่าจะแห้งนะครับผมน่าจะสู้ไม่ได้นะครับ น่าจะแบบยอมซีโรล่านะครับผม โอเค ตอนนี้น่าจะออกเป็นแนวถึกถึกผสมอ่า slow นะครับผมจะออกเป็นในนั้น slow นะครับผมเป็นของเวท slow นะสำหรับเกมนี้นะครับผมเอ้ยมีหน้าโหดจังวะ นะครับผมโอเค ก็มาดิครับมาดิครับอืมเป็นไงช้างป้าไล่ล่าครับ โอเคนะครับ โห เอลันดอร์นะตัวพิ้วนะครับผม carry ลวงยากนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับผมก็จะทิ้งรูนพลังแฝงไว้ให้นะครับ ก็คำเตือนนะครับผมเป็นการเล่นเฉพาะผมนะครับผมก็ผมอยากออกแล้วแหละนะครับผมไม่ได้ตายตัวก็มาดิครับ เออไปยังไงแฮเต้นะครับผม นะ เอ้ยเพื่อนเอาแค่นี้ดินะครับผม เอาเลยเพื่อน เฮ้ย flicker นะครับผมสลับมาลอสนะ ก็ ผมก็จะออกเป็นสไตล์ผมละกันนะครับสลับช้างโลมมิ่งนะ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้อาจจะชนะหรือแพ้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ก็จะลงละกันนะ เพราะว่าน้องคนหนึ่งเขาขอไว้นะครับผมว่าผมก็ไม่ใช่ main roam นะครับก็มาดิครับ ตุ้มเออสวยงามนะครับก็ผมไม่ใช่ main roam นะบอกไว้ย้ำไปสิบรอบแล้วนะครับผม โอเค มาดิครับ นะครับผม รับชมเพื่อเอาฮาๆก็พออ้าวอย่างนี้เข้าสิครับ มาดิครับแปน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 รถรางมาดิครับอืมเป็นไงมาดิครับฮายาตุ ฮายาตุ อืม เอ้ยน่าได้ทีนึงเอ้ยกูติด เออนั่นแหละละมาอย่างนี้ก็ตายสิครับ สวยนะครับผมได้บนไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ช้างป่าครับเอ้ยไม่ใช่ช้างป่าช้างโลมาครับ ตอนนี้เราจัดไปสองครับได้ศูนย์ assist ไปสามนะครับผม เคลียร์กลางสักหน่อยนะครับ สำหรับเกมนี้ผมก็จะออกเป็น ในส่วนของไอ้ที่มันเป็น slow อะนะครับผมพลังเวท slow นะ อืมนะครับผม แล้วก็จะออกเป็นเกาะเขียวด้วยนะครับเกาะเขียวได้เลือดนะโอเคดูกันนะครับ ก็มาดิครับ ว่าไงไฮตู้นะครับผม โอ้ไฮตู้ไปละเอาเฮ้ย ว่าไง มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับสปินมาเป็นไง นะครับผมไปแล้วจ้า <laughs> ถอยดีกว่านะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเคลียร์ creep หน่อยนะครับผม ผมไม่ค่อยชอบเลยนะพวกที่มันไม่ค่อยเคลียร์ creep เท่าไหร่เนี่ยต้องให้โลมาเคลียร์ครับผมละเสียใจนะครับผม โอเค เอาละครับตอนนี้มาครับแปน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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูมาไหมกูมาทำไมเอาเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเมื่อกี้มันปิงอะครับ เฮ้ยคือมันคือมันมันแลกอะครับแล้วมันบั๊กด้วยแหละเหมือนต่อต้นต้นคลิปอะครับ เอ้ยพี่ละเสียใจนะครับผมเกมที่พี่รักทำไมมันมีบั๊กเยอะขนาดนี้ นะครับผม โอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับเราก็ยังใช้ชีวิตอยู่ได้นะครับผม กดอันติมาจังหวะนี้ไม่เจอสักคนพี่ละเศร้าใจนะครับอ้าวคิวกระดอคิวกอดได้มาผิดก็มาเลยครับคิวกอดเป็นไงนะครับผม เฮ้ยพี่ก็แรงอะครับอืม นะครับผม ก็แนะนำว่าอย่าลืมออกพวกแทงสักหน่อยนะครับสำหรับช้างนะเพราะว่ามันค่อนข้างบางเลยทีเดียวนะครับ เกมนี้เนี่ยถ้า late game เราน่าจะสู้ไม่ได้นะครับผมรู้สึกว่าฝั่งนู้นจะมี carry สองนะครับ เป็นเอรันดอร์อิสราเอลนะครับผมอ้าวแบล็กมวย อืมสวยงามนะครับผมตัวเราเนี่ยค่อนข้างต้นเกมเลยนะมีเวลเวโอนี่แหละ late นะครับแต่เวโอถึง late ก็ถ้าโดนเยอะก็น่าจะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับ โอเค นะครับอ่าแบ็กแมนจังหวะนี้เออนะครับผมแล้วก็คุมกันแบ็กแมนไปช่วยแบ็กแมนนะครับ โอเคทุกคนนะครับผม โอเคตอนนี้มาเอา dark แล้วนะครับ เพื่อเร่งในการไอ้นี่หน่อยนะครับผมไม่งั้นกูตายนะครับ ตอนนี้เรา assist มาหกแล้วนะครับผมสำหรับช้างนะครับ ออกไอ้นั่นมาแล้วนะครับผมโลที อ่าเมื่อมีคนตีเราเนี่ยมันจะ slow ศัตรูนะครับตีหรือใช้ skill เนี่ยแหละครับผมจำไม่ค่อยได้นะ โอเคนะครับผม ก็ซับของ support เนี่ยเป็นเวทนะครับ อืมอืม เอากลางก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยทำไมล่างมันเยอะจังวะ โห warp ไม่น่าทันนะผมว่าผมเดินไปดีกว่านะครับน่าจะถึงอยู่แหละนะครับผม โหซอยกันยิกๆเลย ผม sprint เลยละกันมา เดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนนะครับเดี๋ยวแห้งนะครับผมโอเค ปล่อยนี่เลยนะครับช่วยมันช่วยกันนะ เฮ้ยโอ้ทีมแม่งทิ้งหมดเลยอะปงป้อมไม่เอาแล้วกูไม่สนแล้วกูไม่สนโลกแล้วโลกไม่ต้องมาสนกูอ้าวคิวกระดอก็มาดิครับนะครับผม โอเคนะครับ เนี่ยทีมมันไม่ค่อยมาเคลียร์ creep อะครับผมก็ไม่เข้าใจนะ ไอ้ผมมาเคลียร์เออพี่ละเสียใจนะครับผม ตอนนี้เกมเริ่มมาสิบสองนาทีแล้วนะครับ โอเคได้เป็นพวกไอ้นั่นแล้วนะครับผมเป็น เขาเรียกอะไรนะ เอ่อนั่นแหละครับไอ้นี่เวท slow นะ นะครับผม ต่อไปก็เป็นอาโกนี่นะครับ โอเคนะครับผม เอาเฮ้ยกูจะตายกูจะตาย เฮ้ย พี่ยอมแลกชีวิตเพื่อแลกกับป้อมมาครับไอพี่เพื่อ กันป้อมมาครับช็อตตะกี้นะครับผม อ้าวก็มาดิครับอืมนะครับผมเอรันดอร์อยู่ไหนวะไอสัตว์หาตั้งนานอ้าวมึงอยู่นี่นี่เองเอรันดูเป็นไงรอนะครับเอรันดู เอรันดู เป็นไงเอรันดูนะครับแต่เราก็ตายนะครับผมจังหวะนี้รออะไรล่ะครับ ลาก่อนเพื่อนเออ กูยอมแพ้เลยสัตว์ โอเคตอนนี้มาแล้วครับคิวกระดอมาครับมันตีไลท์ ตีตีตีเออทำไมมันดูเลือดแรงจังวะกูจะตายกูจะแพ้นะครับผมจังหวะนี้เรียบร้อย late game เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้สกอร์เราก็ยังดูนำอยู่นะแต่รู้สึกเหมือนสู้ไม่ได้นะครับ เฮ้ยพี่จะเศร้าใจนะครับผม เกี่ยวรีเลือดสักหน่อยนะครับ ดูทรงน่าจะแพ้นะครับผม <laughs> แพ้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับให้น้องคนหนึ่งดูละกันนะดูเอาฮาๆก็มาดิครับ เอาไอ้นี่ก็เลยฮายาตูนะครับผมเรียบร้อยฮายาตูโดนกูไปนะครับผมโคตรแรงนะครับผม โหเอาปัญญาที่ไหนไปกันนะครับดูเลือดผมนะ เอ้ยเราจะคงจะต้องจากกันแล้วแหละโป้นย่าป้อยมือฉัน ผมจะสู้จนตัวตาย ก็มาดิครับเอื้อเอื้อ บาย โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็รับชมเพื่อความฮาแล้วกันนะ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณมากครับ